ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรทุกท่านครับสำหรับในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องวิธีการดูช่วงอายุของไก่ไข่ว่าแต่ละช่วงอายุของไก่ไข่นั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างครับหลังจากที่มีพี่ๆเพื่อนๆ เกษตรกรสอบถามกันเข้ามานะครับว่าไก่สาวที่ซื้อมานั้นมักจะไม่ตรงกับช่วงอายุครับ ทีนี้ ผมก็เลยเตรียมคลิปและวิดีโอที่เราถ่ายไก่ไข่สายพันธุ์ไฮบริดของเราไว้นะครับในแต่ละช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนและจนถึงแปดเดือนเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ในแต่ละช่วงอายุและเวลาที่เรารับไก่มาจากแม่ค้าเราจะได้ทราบสายพันธุ์จากแม่ค้าได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับไก่ไข่สายพันธุ์ไฮบริดในวิดีโอคลิปของเรานั้นจะเป็นไก่ไข่สายพันธุ์โรดไอแลนด์สีแดงนะครับผสมกับ ไก่ไข่สายพันธุ์โรดไอแลนด์สีขาวนั่นเองครับโดยใช้แม่พันธุ์เป็นโรดขาวและพ่อพันธุ์เป็นโรดแดงครับก็จะได้ไก่ไข่สายพันธุ์ที่ไข่ดกเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับว่า วิธีการสร้างไก่ไข่สายพันธุ์ไฮบริดเองนั้นทำอย่างไรครับไปดูกันครับว่าไก่ไข่แต่ละรุ่นนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้างครับผม ครับเรามาเริ่มกันที่ ลูกไก่แรกเกิดเลยนะครับ สองสายพันธุ์นี้นะครับการผสมไก่ไฮบริดระหว่างรถแดงกับรถขาวนะครับจะมีข้อดีคือว่าเราสามารถแยกเพศได้ตั้งแต่แรกเกิด ตัวผู้จะเป็นสีขาวครับจะเห็นได้ดังคลิปแล้วครับแล้วก็ตัวเมียจะเป็นสีส้ม โทนแดงประมาณ นี้ครับ และโรงงานใหญ่ๆก็นิยมใช้สองสายพันธุ์นี้นะครับมาผสมพันธุ์กันเพื่อให้ได้ ไก่ไข่ไฮบริดที่ไข่ดกเพราะว่าสะดวกสำหรับการทำการค้านะครับสำหรับโรงผลิตใหญ่ๆเพราะสามารถแยกเพศได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยครับ ก็จะเห็นเลยเลยครับว่าเราสามารถดูได้จากสี สีส้มแดงนั้นก็จะเป็นตัวเมียส่วนสีขาวนั้นเป็นตัวผู้ครับทีนี้เราก็จะดูง่ายๆแหละครับส่วนใหญ่เพื่อนๆมักจะโดนพ่อค้า ที่เล่ขายตามท้องตลาดหรือว่า ขายยา ตามหมู่บ้านนะครับที่เขาจะเอาไก่ไข่ไปแลกนู่นแลกนี่หรือว่าขายไก่ไข่บอกว่าเป็นไก่ไข่ นะฮะตัวเมียแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นตัวผู้ครับให้สันนิษฐานว่าเป็นตัวผู้ไว้ก่อนเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสีของ ไก่เมื่อโตขึ้นแล้วนะครับถ้าเป็นไก่ตัวผู้มันก็จะมีสีอื่นแซมปนไปด้วยครับทีนี้ข้ามมาดูกันที่รุ่นอายุหนึ่งเดือน ถึง สองเดือนกันเลยนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นรุ่น หนึ่งเดือนครึ่งนะครับ แล้วก็ด้านขวาสุดก็จะเป็นรุ่นสองเดือนเดี๋ยวกล้องจะแพลนไปด้านซ้ายสุดนั่นเป็นรุ่นหนึ่งเดือนนะครับผม ครับอันนี้เป็นรุ่นหนึ่งเดือนครับ ทีนี้เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับจากแรกเกิดไปหารุ่นหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครึ่งและสองเดือนครับ ทีนี้ก็มาถึงรุ่นสามเดือนแล้วนะครับรุ่นสามเดือนก็จะ ได้โครงสร้างและสีออกมาประมาณนี้นะครับตัวเมียครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปัญหามากครับรุ่นสามเดือนนี้ส่วนใหญ่ แม่ค้าหรือว่าตัวแทนจำหน่ายของโรงผลิตใหญ่ๆมักจะเอารุ่นสามเดือนสามเดือนครึ่งนี่แหละครับมาจะบอกว่าไงฮะหลอกขายก็ได้ฮะให้ผู้ที่สนใจเลี้ยงแล้วก็บอกว่าไก่พร้อมไข่หรือว่าไก่ ใกล้จะไข่แล้ว ก็จะ มีโครงสร้างและรูปร่างหงอนนะครับตรงหัวจะสั้นอยู่เป็นประมาณนี้ครับผม น้ำหนักก็จะตกอยู่ประมาณเก้าร้อยกรัมถึง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมเท่านั้นครับถ้าอายุประมาณนี้นะครับสามเดือนครับ ทีนี้ส่วนหนึ่งนะครับรุ่นสามเดือนหรือว่ารุ่นไม่ถึงอายุ นะฮะส่วนใหญ่บางโรงผลิตก็ปล่อยให้เอเย่นนำไปขายได้อันนี้เป็น เขาเรียกว่าผู้ขายต้อง หรือว่านายทุนต้องมีความรับผิดชอบกับลูกค้าบ้างนะครับถ้าเกิดว่าไก่ไม่ถึงท่านก็น่าจะไม่ปล่อยไก่ออกมาให้ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าเอเย่นหรือว่าคนกลางขายต่อนะครับอันนี้ก็ ผม คิดว่าคลิปตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่สนใจเลี้ยงไก่ไม่มากก็น้อยนะครับ ทีนี้มาดูตัวผู้กันสักหน่อยครับตัวผู้ส่วนใหญ่ที่ เพื่อนๆหรือว่าผู้เลี้ยงใหม่มักจะโดน พ่อค้าหัวใสนะครับ หลอกขายกันไปนะครับว่าเป็นตัวเมียจริงๆแล้วให้สันนิษฐานเลยครับว่าถ้าเป็นไก่ไข่ถ้าเป็นตัวสีขาวเนี่ยถ้าไม่ใช่ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ แล้วราคาถูกนะครับไม่ใช่ไก่สีขาวสายพันธุ์แท้นะครับไก่ไข่ก็จะมีไก่ไข่พันธุ์เล็กฮอนแล้วก็ไก่ไข่พันธุ์โรดไอแลนด์ไวท์สีขาวนั่นเองครับ ก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับถ้าขายตามท้องตลาดทั่วไปนั้นเป็น ไก่ตัวผู้แน่นอนครับผมเพราะว่าจะถูกคัดแยกออกไปจากโรงผลิตใหญ่ๆตั้งแต่แรกเกิดอย่างรูปที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าเขาจะแยก ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยเขาจะคัดตัวเมียเนี่ยขายแล้วก็เลี้ยงต่อให้โตหรือว่าขายตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับแรกเกิดหรือว่าจะขายในตอนโตเลยนะฮะ ตอนใกล้ไข่เลยนั่นเองครับ พอไก่ตัวผู้พวกนี้โตมานะครับเขาก็จะมีพวก รอยขนนะฮะสีต่างๆแซมไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเผลอเลี้ยงโดนหลอกแล้วเผลอเลี้ยงไปจนโตแล้วก็จะเห็นลายพวกนี้ฮะมันไม่แน่นอนฮะว่าลายจะอยู่ตรงไหนบ้างส่วนไหนบ้างนะฮะอาจจะมีสีน้ำตาลแซมตรงนั้นสีดำแซมตรงนี้บางทีก็อาจจะมีสีดำจุดๆๆไปหมดอย่างในคลิปวิดีโอเลยครับผม ครับทีนี้ก็มาดูกันครับรุ่นสี่เดือนนะครับรุ่นสี่เดือนนี้ก็คือสิบหกสัปดาห์นะครับ ตามสถิติที่ผมได้เลี้ยงมาหลายรุ่นนะครับที่ผลิตเองเลี้ยงเองนะครับไก่ไข่สายพันธุ์ไฮบริด รุ่น สิบหกสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นไก่สาวแล้วนะครับ คือใกล้จะไข่แล้วครับถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงอย่างถูกต้องมาตั้งแต่แรกนะครับให้โปรตีนที่เหมาะสมให้อาหารที่เหมาะสมตามช่วงอายุนะครับ ไก่ไข่สายพันธุ์ไฮบริดสายนี้จะไข่ที่ สัปดาห์ที่สิบเจ็ดหรือที่สัปดาห์ที่สิบแปดเท่านั้นก็ประมาณสี่เดือนครึ่งนั่นเองครับแต่ถ้าได้รับการเลี้ยงอย่างไม่ถูกต้องนะครับ เขาไม่มีทางที่จะไข่ได้ช่วงอายุสี่เดือนครึ่งนะฮะอาจจะไข่ไปที่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์ฉะนั้นแม่ค้าส่วนใหญ่เขาจึงพูดไว้แบบกว้างๆครับว่าไก่เนี่ยจะไข่ช่วง สี่ถึงห้า เดือนอะไรอย่างนี้นะฮะจะมันจะอยู่ที่การให้อาหารไม่ใช้อาหารลดต้นทุนจนเกินไปเพราะว่า ไก่ตั้งแต่แรกเกิดนะครับจนถึง ช่วงอายุที่เหมาะสมจนถึงวัยเจริญวัย เติบโตเต็มที่แล้วครับเขาต้องการอาหารที่เหมาะสมครับ ถึงจะทำให้เขาเติบโตและ มีประสิทธิภาพการไข่ อย่างเต็มที่ตามสายพันธุ์นั้นๆครับ ครับ เราก็มากันที่ไก่รุ่นใหญ่เลยนะครับทีนี้ก็ถือว่าเป็น วัยโตเต็มที่แล้วนะครับอาอายุ เจ็ดถึงแปด เดือนครับสภาพหงอนของไก่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยาวประมาณขึ้นมาหน่อยเราก็จะเห็นว่ามันยาวกว่าไม่ติดหนังศีรษะนะครับยาวกว่าขึ้นมาประมาณสี่เส้น โดยประมาณนะครับเราก็จะเห็นตามภาพครับก็จะดูง่ายมากนะครับน้ำหนักของไก่ ที่โตเต็มที่แล้วก็จะอยู่ประมาณนะครับ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเก้า หรืออาจจะไปสองกิโลกรัมเลยก็ได้ครับผม แล้วไข่ของเขาก็จะใบใหญ่นะครับใบใหญ่มากกว่า ไก่สาววัยสี่เดือนครึ่งนะครับก็จะได้ไข่ประมาณเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งครับทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆพี่ๆว่าเลี้ยงดูเขาแบบไหนครับ ถ้าเลี้ยงดูได้ดีนะครับเข้าใจเลี้ยงก็จะได้ไข่ใบใหญ่ขึ้นและเร็วครับ ไว้คราวต่อไปครับผมก็จะมา แชร์ประสบการณ์ครับว่าช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการเลี้ยงไก่ไข่ การที่เขาสามารถออกไข่ได้เยอะที่สุดแล้วช่วงไหนที่เราควรปลดเขาออก ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยงอีกด้วยครับ ว่าเราเลี้ยงยืนกรงหรือว่าเราเลี้ยงแบบอินทรีย์ ไว้ค่อยมาคุยกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ในเรื่องไก่ไข่ครับ ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ฝากเพื่อนๆติดตาม รับชมรับฟังและ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ